สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้ม ของทีมงานบุญรอดครับ อ่ะขุดไปถึงไหนแล้วบ่อหน้าฝนใกล้จะหมดยังครับ นี่เมื่อวันนั้นผมถ่ายให้ดูรอบหนึ่ง เจ้าก้านยาวยังอยู่ตรงนี้เลย ตอนนั้นผมบอกว่าขี้โคลนหายไปเรียบร้อยแล้ว ถูกเจ้าก้านยาวเสกไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปยันถึงนู่นแล้วเหลือดินอีกเยอะไหมไปดูกัน วันนี้วิ่งไกลซะเหลือเกินนะบรรดาหกล้อดั้ม ไกลไหมนี่ เทตรงนี้แหละ เอาใกล้ๆแหละวันนี้ วิ่งกัน รอบละ2 คันพอนะฮะ ถ้ารอบละ3 คันนี่จอดฟรี เครื่องทิ้งเฉยๆเปลืองน้ำมันฮะเอารอบละ2 คันเนี่ยพอผัดกันครับคนไหน ยังไม่ได้วิ่งก็ เชิญนอนรอได้เล่นโทรศัพท์ไปได้เลยครับนู่นบรรดาหกล้อดั้มเขาหกล้อดั้มเราก็จอดอยู่ในนั้นแหละ คนไหนไม่วิ่งก็ เล่นโทรศัพท์ไปนอนรอไป คนไหนวิ่งก็เข้ามาครับรอบละ2 คันครับ2 คัน เทใกล้ๆขนาดนี้นะ โอ้เสี่ยเต้ยมืออีกแล้ววันนี้ อย่าเข้าไปดูใกล้ๆครับ โอ้โหนะ ฝีมือเสี่ยเต้ยนี่ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ไม่ใช่ชัยยามิชัยนะไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> แซวแกไปนี่ฮะ เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ พอดีเจ้าของเขาก็เลยบอกว่าลงของผมก่อน ผมกลัวดินหมดว่างั้น ถ้าลงของผมเสร็จแล้ว เหลือก็เอาไปได้อีกไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันเหลือน้อย มันไม่พอให้เจ้าของเขาอีกปวดหัวอีก ต้องวิ่งมาให้เขาอีกไกล นี่ก็เลยเทใกล้ๆก่อนเนี่ยแกเทตรงนี้แหละ ตรงที่มันเป็นแอ่งนี่แหละเทให้มันเสมอกันมาเลยฮะเสมอแบบด้านนี้ฮะ ตรงนี้ก็ต้องใส่อีกนะใส่เล็กๆน้อยๆฮะ ใส่อีกนิดๆหน่อยๆตรงนี้ปรับให้มันเสมอกันไปเลยเป็นพื้นเดียวกันไปเลยครับ ธรรมดาตรงนี้มันจะเป็นแอ่งฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นหลุบนะแกก็เลยมาขุดบ่อแล้วก็เอาดินมาถมตรงนี้ฮะ อ่ะวันนี้ หัวหน้าเบิร์ดเรารับหน้าที่คอยฉีกตั๋วให้ฮะฉีกตั๋วให้เจ้าของเขาไปกินข้าวเดี๋ยวออกมาฮะ ไปแล้วรอบนี้ก็มีบังลุยกับน้องนัดเราวิ่ง2คันครับ นี่ ก็ถือว่าได้พักเครื่องไปในตัวสำหรับเจ้าก้านยาว แล้วก็เปรียบเสมือนเสี่ยเต้ยก็ ไม่หนักเท่าไหร่ มีเวลาช่วงพักหน่อยแป๊บหนึ่งนี่ช่วงนี้ช่วง ฟรีเครื่องรอหกล้อดั้มลงมาฮะ ถ้ามีทางกว้างกว่านี้นะ โอ้โห หกล้อนี่ผมว่ารอบละ 3-4 คันแน่ แต่นี่มันทางมันต้องลงมาทีละคันครับ มันก็เลยจำเป็นจะต้องวิ่งแค่2คัน แต่ถ้ามันหน้ามันกว้างๆนี่นะสามารถถอยได้มาทีละคันทีละ 2-3 คันนี่โอ้โห รอบหนึ่งจัดหนักเลยหกล้อดั้มนี่3คันแน่ 3-4 คันแน่รอบหนึ่ง นี่ทางลงมันแคบ ก็เลยเอาแค่2คันครับ อ่ะมีไม้ไว้รองด้วย มีประโยชน์จริงๆนี่ไม้ของเสี่ยเต้ยเนี่ย ทั้งแคะบุงกีทั้งรองกันหกล้อไหลอีกต่างหากเห็นไหม เอาไม้ที่แคะบุงกีเนี่ย มาใช้ประโยชน์รองครับไม่ต้องเอาดิน ถ้าเอาดินรองแล้วก็ต้องเกลี่ยอีก ไอ้นี่ พอขยับไปก็ดันไม้ไปเฉยๆครับ แต่ถ้าเอาดินมาหนุน รองล้อนี่ก็ต้องเกลี่ยอีกนี่เอาไม้ดีกว่า ดินนี่ผมกะว่าประมาณอีก200กว่าเที่ยวนะ ดินที่เหลือเนี่ย200กว่าเที่ยว น่าจะหมดครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเจ้าของจะเอาอีกเท่าไหร่ มองดูแล้วก็โอ้ มันเป็นหลุมตรงนี้น่าจะอีกเป็นร้อยแหละตรงนี้ นี่ฮะเหลือแค่นี้นะฮะดิน นี่ผมยืนข้างบนนี่ใจวิววิวเหมือนกันนะ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย มีการบอกว่าจะให้เอาลึกอีกบอกว่าโอ้โห แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วอะไรลึกกว่านั้นเอาแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม เจ้าก้านยาวล่อซะสุดบูมเหมือนกันเอื้อมเมื่อกี้ใช่ไหม ไปบ่อไหนก็หมดไปบ่อไหนก็หมดดิน อ่ะท่อดังไหมน้องนัท ฮะ แหมไม่เหยียบโชว์เลย ขึ้นไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะน้องนัทเรานี่ อ่ะหัวหน้าวายก็มาช่วยโบกครับนี่ สองคนยังไม่ถึงคิวครับมาช่วยกันฉีกตัว รอบละ2คันนะครับรอบละ2คัน ครบ10เที่ยวก็จอดผัดกันเข้าครับบรรดาหกล้อดั้ม ตัวเองได้10เที่ยวก็จอดพักผ่อนครับคันไหนก็ว่ากันมาใครจะเข้าต่อก็ว่ากันมาครับ นี่เอาไม้มาหนุนล้อ ดินขุดง่ายดีฮะไม่แข็งเท่าไหร่ ขุดง่ายอยู่ นี่โอ้โหรอซะเต็มบุ้งกีเลย นี่แหละตักแบบนี้แหละมันได้เต็มไว รู้สึกว่าบุ้งกีผมจะหลวมแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาเวลา ใส่แผ่นชีมครับหนุน ไม่ให้มันรวมไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะทำให้ บูทกับสลักสลึกสึกกันไปอีก เบื้องต้นก็ต้องเอาแผ่นซิมนี่นะฮะแผ่นชิมนี่แหละลองก่อน กันไม่ให้มันโค้งไปโค้งมา นี่ยังตักไม่เต็มเลยน้องนัดเราเทแล้วนี่ ใกล้ๆครับไม่ไกลนะ ไอ้ไกลนะพูดเล่น นี่ใกล้ๆ ถึง20เมตรเปล่าเนี่ยนี่ ถ่ายให้ดูเลย มุมขวาก็น้องนัดซ้ายก็บังลุยครับนี่แหละ ขนาดถ่าย อยู่ในกล้องยังเห็นทั้งสองคันเลยสองแถบเลย นี่แหละ เปรียบเสมือนได้พักไปในตัวครับเจ้ากันยาว แต่ถ้ามันมีที่ลงหน้ากว้างกว่านี้รับรองว่าไม่ได้หยุดแน่ สำหรับเสี่ยเต้ยดีที่ว่าทางมัน ลงมาได้ทีละคันครับก็เลยมีเวลาพักอยู่ บรรยากาศหน้าหนาวตอนนี้ผมว่า เริ่มจะหายหนาวแล้วนะ จะเป็นหน้าร้อนแทนแล้วมั้งช่วงบ่ายมานี่ร้อนจริงๆครับแถวบ้านผม เทปิดเลยปิดเลยฮะนี่ เอาตรงนี้แหละ งานปากบอครับวันนี้ปากบอจริงๆ ไอ้นี่ปากบอนะไอ้นี่ที่เทฮะก็เทอยู่ปากบอจริงๆครับ <laughs> สมนะครับสมชื่อแล้วงานปากบอ นี่สภาพบ่อ เจ้าของก็ยอมรับนะว่ามันพังทำไงได้แต่มันก็พังแค่นี้แหละ มันไม่พังเยอะไปกว่านี้หรอกฮะ นี่เห็นไหมโอ้โห slope เอียงเป็นเอียงครับเรียบเป็นเรียบ ดูฝีมือเสี่ยเต้ย อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวนะครับยังอยู่บ่อหน้าฝนที่เดิมครับยังไม่ไปไหน อีก2 วันแหละ ดินน่าจะหมดครับอีก2 วัน 2-3 วันนั่นแหละคิดว่าน่าจะหมดแน่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ